Need to Know วันนี้นะคะ มาพูดถึงเกี่ยวกับ Affiliate คืออะไร Affiliate ก็คือการที่คุณเนี่ยสนใจที่จะขายสินค้าชิ้นหนึ่งซึ่งสินค้าชิ้นนั้นคุณไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ แต่คุณสามารถได้ค่าคอมจากเจ้าของแบรนด์นั่นเอง แล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะสร้างรายได้ ในการทำ Affiliate ในตอนนี้คุณสามารถก๊อปลิงก์นะคะ เพื่อไปวางไว้ตามแพลตฟอร์มต่างๆ และเมื่อมีคนผ่านเข้ามาเห็นนะคะ ผ่านจากการเล่าเรื่องหรือการบอกต่อของคุณ แล้วมันทำให้เขาสนใจที่อยากจะซื้อในสิ่งนั้น คลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณแนะนำและทำการสั่งซื้อในลิงก์นั้น คุณก็จะได้รับค่าคอม โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่ต้องแพ็คของเอง ในการเลือกสินค้า คุณถนัดในเรื่องไหนให้เลือกสินค้านั้น หรือจะเป็นสินค้าที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว อย่างเช่นปกตินะคะ ในการแต่งหน้านิกกี้จะใช้เป็น cushion อยู่แล้วนะคะ และเราใช้แบรนด์ไหนเราก็ไปดึงจากแบรนด์นั้นมาได้เลย ถ้าเป็นสำหรับในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ จะเป็นการดึงตะกร้ามา หรือบางร้านอาจจะมีการให้กดขอสินค้าตัวอย่างฟรี แต่ในการกดสินค้าตัวอย่างนะคะ เจ้าของแบรนด์จะดูหลังบ้าน หลังบ้านก็คือสถิติที่คุณมีการไลฟ์มีการทำคลิป สถิติหลังบ้านคุณเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นการพิจารณาอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะส่งสินค้าให้คุณหรือไม่ และเมื่อทางแบรนด์นะคะ ส่งสินค้าให้คุณแล้ว เงื่อนไขของ TikTok ก็คือ คุณจะต้องลงคลิปและห้อยตะกร้าสินค้านั้น หรือไลฟ์สดและห้อยตะกร้าสินค้านั้นนะคะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ การเลือกสินค้านะคะ แนะนำให้เป็นสินค้าที่เราใช้อยู่แล้ว หรือเราชอบอยู่แล้ว เราอินอยู่แล้ว เวลาที่ทำคลิปออกมาเนี่ยก็จะเหมือนการบอกต่อ แล้วสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการไลฟ์สดล่ะทำแค่คลิปได้ไหม สามารถทำได้นะคะ คนที่ประสบความสำเร็จรายได้หลักแสนหลักล้านทำเฉพาะคลิปเลย แต่ต้องมีวินัยในการลงคลิปและทำคลิปจำนวนมากต่อวัน และคลิปคุณก็ต้องเป็นที่น่าสนใจด้วยสำหรับค่าคอมดูยังไงเราจะมาต่อใน อี พี ต่อไป แล้วคอนเทนต์ล่ะเราจะทำคอนเทนต์แบบไหนดี เราอาจจะใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลทำสคริปต์ให้เราได้ มีแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปนะคะ ที่ให้ เอ ไอ ช่วยทำและประหยัดเวลามากๆ ข้อดีของการเป็น Affiliate นะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คสินค้าเอง อาจจะขอสินค้าตัวอย่างฟรีมา หรือคุณลงทุนในการซื้อสินค้าตัวอย่างมาสักหนึ่งชิ้นเพื่อรีวิวสำหรับรายได้ที่ได้มาจากส่วนแบ่งที่เจ้าของแบรนด์ให้นะคะ จะเป็นค่าคอม และค่าธรรมเนียมของแพลตฟอร์ม เจ้าของแบรนด์ก็เป็นฝ่ายที่ต้องจ่ายเอง คุณก็จะได้รับค่าคอมนั้นไปเต็มๆเลย หรือจะเป็นในหมวดของใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ บางอย่างอาจจะค่าคอมไม่เยอะ อาจจะค่าคอมชิ้นละ หนึ่ง บาท ชิ้นละ สิบ บาท แต่ถ้าคุณทำคลิป mass สามารถขายได้เป็นจำนวนมาก เงินก็เยอะเช่นกันนะคะ คุณจะทำในหมวดหมู่สกินแคร์ เมคอัพ หรือของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า สามารถเลือกได้เลยนะคะ ในสิ่งที่คุณชอบและถนัด และสำหรับใครที่คิดว่าฉันจะทำช่องนี้หลายๆหมวดหมู่มันจะได้ไหม มันจะทำให้ เอ ไอ สับสนหรือเปล่า สามารถทำได้นะคะ ในช่องนั้นคุณอาจจะขายทิชชู่ สกินแคร์ อาหารเสริม อยู่ในช่องเดียวกันเลยก็ได้ หรือจะแยกช่องนั้นเป็นช่องสกินแคร์อย่างเดียวก็ได้ ไม่ว่าคุณจะทำในแพลตฟอร์มไหนนะคะ ก็จะมีการแชร์ลิงก์ คุณก็เอาลิงก์นั้นน่ะส่งไปให้เพื่อนก็ได้ หรือคนที่เรารู้จัก หรือจะไปแปะไว้ตามเว็บ และลิงก์นั้นเมื่อเราส่งให้เพื่อนนะคะ เพื่อนคลิกทำการสั่งซื้อสำเร็จเรียบร้อย คุณก็ได้คอมมิชชั่นเรียบร้อยแล้ว และอีกตัวอย่างหนึ่งคนที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณป้า ญาติพี่น้องอาจจะกินอาหารเสริมอยู่แล้ว อย่างเช่นคอลลาเจน เขากินยี่ห้อไหนอยู่ คุณก็สามารถไปดึงตะกร้ามานะคะ และแบรนด์นั้นเขาให้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็สามารถดูได้ และส่งลิงก์นี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติที่กินอยู่แล้ว สั่งผ่านลิงก์นี้ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ก็สามารถทำได้อีกเช่นกัน และในแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ จะมีคูปองส่วนลดแคมเปญ ซึ่งจะทำให้สินค้านั้นราคาดีขึ้น เป็นการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นอีกด้วย นี่ก็เป็นความหมายของ Affiliate นะคะ สมัยนี้คือดีมากๆ ไม่ต้องสต็อกของให้เยอะเลย ของใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถเพิ่มรายได้ได้ด้วยการทำแค่คลิป หรือบรรยายผ่านรูปภาพสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีสาระนะคะ ฝากกดใจกดแชร์นะคะ หรืออยากจะสอบถามอะไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย ใน อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงคนที่เป็นนายหน้าหรือทำ Affiliate เนี่ย ควรลงคลิปวันละกี่คลิป และลงเวลาไหนดี อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ